วิดีโอชุดนี้ได้จัดทำขึ้นโดยอ้างอิงตามคำสอนของพระพุทธเจ้า จากพระไตรปิฎกชุด 91 เล่ม มหามกุฏราชวิทยาลัย จุดประสงค์เพื่อต้องการให้พุทธศาสนิกชนที่ต้องการศึกษาพุทธศาสนาให้ตรงตามแบบที่พระพุทธเจ้าสอน ทั้งนี้ผู้ที่สนใจควรศึกษาพระไตรปิฎกก่อน หากมีข้อสงสัยประการใด สามารถศึกษาคำสอนพระพุทธเจ้าได้ที่ www.samyaek.com ตอนที่ 13 การโอนบุญ อุทิศบุญในพระพุทธศาสนา
มันก่อนพุทธกาลการให้ทานและอุทิศนี่ แต่เมื่อเขามาให้ในพุทธศาสนาแล้วเขาได้บุญเยอะติโลกุฏฐสูตรเป็นกันแรกที่พระพุทธเจ้าสอนให้พระเจ้าพิมพิสารอุทิศบุญ เปรตในเมืองพระเจ้าพิมพิสารก่อกวนในกลางคืนหลังจากให้ทานแล้วไม่อุทิศ เมื่อไม่อุทิศเปรตก็กวนในกลางคืนพระเจ้าแผ่นดินมคธก็กลัว เช้ามารีบไปวัด ไปแล้วพระพุทธเจ้าบอกว่าอ๋อฝูงเปรตที่มานั่นไม่ได้บุญ พระองค์ไม่อุทิศบุญให้เขาเขาเลยโกรธน้อยอกน้อยใจ ทำพิลึกพิลั่นน่ากลัวฉะนั้นไม่ต้องกลัวหรอกเขาเป็นญาติ ทีนี้ก็ถามว่าข้าพระองค์จะอุทิศให้เขาใหม่พรุ่งนี้ได้ไหมวันนี้ได้ไหม พระพุทธองค์ก็บอกว่าได้ถ้าได้งั้นนิมนต์พระพุทธเจ้ากับพระสาวก พระพุทธองค์ก็รับแล้วเขาก็กลับไปเมือง จัดสิ่งของไว้ถวายพระ พระพุทธเจ้าไปถึงก็ประทับที่นั่งพระเณรก็นั่ง ครบบริบูรณ์หมดแล้วพระเจ้าแผ่นดินก็เข้ามาแบบเนี้ยก็นำของถวายพระพุทธเจ้าแล้วก็อุทิศ ไม่ใช่ถวายถวายแล้วจึงไปเทน้ำอุทิศเหมือนเดี๋ยวนี้ ทีแรกเขาเทน้ำถวายพระพุทธเจ้าท่านนั่งอยู่เขาเปิดขวดน้ำเขาเทถวายพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็มีเครื่องรับเอาแล้วก็พระองค์ก็เสวยพระองค์ก็ล้างพระหัตถ์ บ้วนปากบ้วนพระโอษฐ์อะไรของพระองค์แล้วเขาอุทิศบุญขณะที่เขาเทถวายเขาได้บุญมากแต่เดี๋ยวนี้เทจอกๆเข้าไปเททิ้ง มันเลยตรงกันข้ามกับในตำรา กวดน้ำเราไม่เห็นใครได้บุญว่ะ จอกจอกนี่ก็อย่างนั้นแหละแต่พอเขาให้ทานแล้วอุทิศปั๊บนี่พวกผีปีศาจที่มากับเขาแต่ละคนแต่ละคนได้ทันทีอันนี้คือเห็นด้วยตาอันของเราที่มันเคยเป็น โอนสิ่งโอนของ คือให้สิ่งของไปแก่กันและกัน ให้ทานปั๊บส่งบุญไปที่อื่นที่นั่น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  แล้วคนทั้งหลายเขามาใช้คำว่าโอน คนเขาใช้คำของโลกว่าโอนสมบัติไปตรงนั้นโอนเงินไปตรงโน้นโอนเงินไปตรงนี้ ก็เลยบอกว่าไอ้ที่มึงโอนเงินไปน่ะไปโน่นธนาคารโน่นธนาคารโน่นโอนจากไทยนี่ไปอเมริกาก็ได้ใช่ไหม ใช่ งั้นมึงก็คิดว่าเมื่อให้ทานแล้วขอโอนบุญเนี่ยไปที่โน่นที่นี่ ที่ผีที่เทวดาที่เกี่ยวข้องกับมึงมึงก็จำอย่างนี้แล้วก็เอาไปทำมันเลยมีคนไปทำ เลยใช้คำว่าอุทิศ พลิกมาเป็นไทยเต็มๆคือโอนให้ มันแค่แปลเข้าใจ แต่คนทั้งหลายเข้าใจว่าเราทำให้ธรรมของพระพุทธเจ้าเสียหายถ้างั้นก็ ไม่ต้องพูดภาษาไทย พูดแม่งตั้งแต่อินเดียไปเลย พูดภาษาบาลีอย่างเดียว ที่จริงอุทิศมันแปลว่าให้ โอนก็คือส่งไปให้ไกลๆบางทีก็โอนกันใกล้ๆก็ได้ใช่ไหม คำว่าโอนนี่ต้องไกลอยู่แล้ว คือโอนก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กเนี่ยกดโอน แม้เงินจะมาเข้าบัญชีไอ้คนที่นั่งข้างๆนี้ก็ตาม แต่ระบบมันผ่านออนไลน์ผ่านดาวเทียมใช่ไหม แล้วมันจึงมาเข้าบัญชีไอ้นี่ใช่ไหม เงินจึงตกไปเป็นของไอ้นั่น โดยที่เงินในธนาคารยังไม่สลับ แต่ชื่อและ รายรับของเลขตัวเงิน มันเข้า หนีจากบัญชีของคนที่โอนไปสู่บัญชีของผู้รับ การโอนเป็นอย่างนี้ เลยเอามาใช้คำว่าโอนให้มันเข้ากับสถานการณ์ที่คนโง่มันเซ่อเข้าใจ บอกว่ามึงให้ทานแล้วมึงก็อุทิศไป ตรงโน้นตรงโน้นตรงโน้นไกลเท่าไหร่ก็ได้ ญาติผมอยู่อเมริกาอย่างเนี้ยเอามึงก็โอนไปโน่นแหละให้ไปโน่นเลยเหมือนกับโอนเงิน ทีนี้คำว่าอุทิศมันแปลว่าให้ ทีนี้โอนก็แปลว่าให้ แต่โอนมันเข้าใจทีนี้เอาโอนมาใส่ซะเลยเข้าใจกล้วยๆแค่นี้เอง แต่พวกมหาบอกว่ามันไม่มีในบาลีมันเซ่อไงอยู่ในเล่ม3ก็มีนะเรื่องโอน พระได้ของมาแล้วก็โอนกรรมสิทธิ์ไปให้อีกขององค์หนึ่ง โอนบุญไปให้ก็คือโอนกรรมสิทธิ์บุญที่ตนมีไปให้ผู้อื่นนะมันก็แค่นี้กล้วยๆนะพอเราเปิดพระไตรปิฎกออกไปโต้ปั๊บเงียบแล้วเดี๋ยวนี้ วิธีเอาบุญมาแล้วโอนไปให้ผู้อื่นเนี่ยโดยที่ไม่ได้ทำบุญเลยในขณะนั้นก็มี ก็ยกตัวอย่างไอ้เรือจมน้ำแล้วเหลือ2 คน เหลือนายกับลูกน้อง2 คน อันนั้นก็ได้อีก แล้วอันอื่นๆอีกก็มีอีกหลายที่เยอะแยะ ที่พระพุทธเจ้าบอก ยืนยันเอาไว้ ว่าเรื่องนี้เป็นจริงอย่างนี้ให้ได้ ไม่มีในศาสนานี้ ให้ทานแล้วก็ ปรารถนาว่า ขอให้ผลทานนั้นจงสำเร็จอันนั้นอันนั้นแล้วก็แล้วไปเลย บางรายปรารถนาให้สำเร็จไว ไวได้จริงบางรายปรารถนาให้สำเร็จเดี๋ยวนี้ โน่นหมื่นชาติข้างหน้าโน่นจึงได้ก็มี ชาติหน้าโน่นจึงได้ก็มีชาติไปเกิดในสวรรค์ในพรหมจึงได้ก็มีไม่ใช่จะได้เดี๋ยวนี้ก็มีบางคนได้เดี๋ยวนี้ก็มีไปให้ทานปั๊บจากคนจนๆนี่ก้อนไถที่เขาไถขึ้นนี่ เป็นทองคำเก็บรวบรวมหาเศรษฐีไหนไม่เท่าพระเจ้าแผ่นดินในเมืองนั้นก็ตั้งเขาเป็นเศรษฐีขึ้น อย่างนี้ก็มี คือสร้างบุญมาแล้วเคยสร้างมาได้ไวแต่จะสร้างเดี๋ยวนี้ได้เดี๋ยวนี้ไม่ได้ ฉะนั้นการเทน้ำครั้งพุทธกาลคือพระเจ้าพิมพิสารนั่งอยู่เอาน้ำมาเทให้พระพุทธองค์เสวย แต่เดี๋ยวนี้เทแล้วเอาไปทิ้ง คนละเรื่องเลย ฉะนั้นเทน้ำเอาไปทิ้งจึงเกิดตั้งแต่โทษไม่เกิดประโยชน์เสียดายด้วย ขวดนี้15 บาท ถ้าแบ่งเท15 คนก็15 คนหมดไป15 บาท ถ้าทุกคนเททั้งหมดวันหนึ่งก็ต้องเสียเงิน62 ล้านบาท ไปฟรีๆไม่ฟรี เทแล้วบาปด้วย ไม่ได้เป็นอย่างนั้น ในศาสนานี้ไม่มีอ่ะ
ธรรมสังคณีและอรรถกถาแปลเล่มที่1ภาคที่1พระไตรปิฎกฉบับมมร.เล่ม75หน้า429ก็เมื่อบุคคลให้อยู่ซึ่งส่วนบุญนี้ บุญย่อมไม่หมดไปหรือ ตอบว่า ย่อมไม่หมดไป เหมือนอย่างว่าบุคคลตามประทีปให้โพลงอยู่หนึ่งดวง แล้วก็ยังประทีป 1,000 ดวงให้สว่างโพลงได้เพราะประทีปหนึ่งดวงนั้น ใครๆไม่พึงพูดได้ว่าประทีปดวงแรกสิ้นไปแล้ว แต่ว่าแสงสว่างแห่งประทีปดวงหลังๆกับประทีปดวงแรกรวมกันแล้ว ก็เป็นแสงสว่างมากยิ่ง ฉันใดเมื่อบุคคลให้อยู่ซึ่งส่วนบุญก็ฉันนั้นเหมือนกัน ชื่อว่าบุญทั้งหลายที่จะลดลงไปย่อมไม่มี พึงทราบว่าย่อมมีแต่เจริญขึ้นเท่านั้น
ปฏิทานามัยแปลว่าอธิษฐานเอาบุญที่ตนมีอยู่ที่เป็นส่วนบุญแล้วให้แก่ผู้อื่น คือการให้ส่วนบุญแก่ผู้อื่น บุญทำใหม่นี่ถ้าให้ไปก็เป็นปฏิทานามัย บุญไม่ได้ทำใหม่แต่อธิษฐานเอาของเก่านั่นแหละตั้งใจจ่ายของเก่านั่นไปหาเขาอันนี้ก็เป็นปฏิทานามัย ก็เหมือนอิตาพราหมณ์ที่จมกำลังจะจมน้ำตายนั่นน่ะปฏิทานามัย เขาไม่ได้มีอยู่กับตัวเขาเลยตอนนั้น แต่นางเทวดาที่ช่วยนั้นพอบอกว่าเฮ้ยกูให้บุญมึงยินดีรับครับนายไอ้เทวดาเห็นบุญของไอ้ที่จะจมน้ำอยู่สวรรค์โน่น เข้าใจไม่ได้เห็นอยู่ในตัวไอ้นี่ จึงช่วยมันขึ้นน้ำ เพราะอยู่ในตัวมันไม่มีอะไรแล้ว มันมีแต่เตรียมจะเป็นอาหารปลาฉลามแล้ว มันเป็นอย่างนั้น